บอกทีครับโหดโหดจัด แต่คนขับโหดกว่า เหยียบแม่ว่ามันยังครับ เหยียบยังกับรถบริษัท งานนี้เราเอาอะไรออกบ้างยังหรือยังไม่มี
อย่าง
โหดสุดก็คือไปเอาบ้านเขาลงใช่ไหม
นั่นแหละ
หมด
ตกเงียบนะ
เป็นหมื่น <laughs>
บ้านเงียบ
เธอบ้านเขาเป็นรุดลงมือเลยไหม แน่นอนมากครับ เอาบ้านเขาลงได้ชุบ
มันเข้าไปแล้วมันติดเนาะ
พี่ก็เคยพี่เคยเสีย500
เขาเสียอันนี้ก็จะออกดิ
ให้ 10,000เขาไม่เอาเลยนะ
ค่าเท่าไหร่นะเขาจะเอาสาม
บ้านเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ
เอาก็บอกคุณบ้านคุณมันแคบ
วันนี้มีทีมงานครับ อันนี้ ติดกระบะบอก
ติดไอเนี่ย ไอชี้แล้ว เยอะไหม ติด
ไป คนแทรกกระบะ แทรกกระบะเลย
ทำไมเราไม่ไปใส่ในร่มวะ
มีที่ในร่มเหรอ
เองก็หันลายที่มันไม่ร้อนว่ะ
นู่นต้องถอยรถเข้าไปนู่น นี่ยืมอาศัยกระบะเขานี่ ยืมร่มกระบะเขาไม่ได้ เขาจะแซะให้บอก
อ๋อทำเอง
เฮ้ยทำบาปเดี๋ยวมือแตกเลยนะ ไอ้
ต้องทำเอง
บีลงมา อุ้ย
เว้ย
โอ้ยตื่นหมด
เองเป็นอะไร
เยอะไหมเนี่ย มึงช่วยพี่สาวไหม ลงมาช่วยพี่หน่อยมา ทำบาป <laughs> น้องสาว ไหมเยอะไหม ยี่ทำบาปอู้อ่ะ ทำบาปเหนียงเกินมีจอบไหม จอบมาอันนึงที่จอบไหม
เราจำนะ
อันนี้เดี๋ยวถ่ายน้องสักครู่เดี๋ยวช่วยน้องเสะ ไม่เสร็จหรอกถ้าไม่มีจอบ อุ้ยดำเดี๋ยวกลางร่มให้เอาไหม ดูสองสาวครับ
ไม่มีแรงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แซะให้ อุ้ยเหนื่อยมากครับคนถ่ายเหนื่อย ให้น้องแซะไม่เสร็จครับได้แซะช่วย ชบพอแล้ว เดี๋ยวพ่อตีพ่อไม่ได้เลี้ยงให้มาลำบากขนาดนี้ โอ้ยหอบแดก ถ้าไม่ช่วยนี่ไม่เสร็จครับเหนียว กำลังจะเป็นสาว ลูกสาวหล่าครับ งั้นนั่งนี่แหละ
สบายเลยอะ
เหนื่อยไหม
ไหนบ้าง
<laughs> ทำหน้าเหนื่อยๆนะว่าตีบทให้มันแตกหน่อยวะ หอบ เฮ้ยดินเหนียวจน
กินน้ำ
คนถ่ายหอมได้ยังไงเนี่ย
คนถ่ายทำไมเหนื่อยยังเรายืนถือกล้องเฉยๆเองอะ
คนถ่ายทำไมหอมอะ
เฮ้ย อันนี้มีประโยชน์มากเลยครับ หนูไม่ค่อยทำงานตากแดดหนูไม่เคยเหนื่อยไม่เคยลำบาก
จริงคือให้ทำงานตากแดดไม่ทำยืนดูเพื่อนทำ
หนูลาออกจากโรงเรียนเลยใช่ไหม สมัยนี้เรียนเก่งก็ไม่ได้งานสบายครับ โอ้ เหนื่อยมาก มาบอกนี่กี่วันแล้ว
ตั้งแต่วันจันทร์มั้ง
วันนี้พ่อทำอะไร ซ่อมรถบ่
น่าจะ
จะทำธุรกิจอะไรอ่ะ คิดว่าเรียนจบ
ร้อนนี่เลย
ขับรถ มันก็ดีนะ เราไม่ต้องไปไหนไกลเนี่ยหายากนะแบบทีมงานแบบวิ่งแต่อยู่แถวบ้านนะ ไม่เกิน10 กิโลอะ แล้วเราไม่เคยนอนบ่อใช่ไหม นั่นแหละสบายจะตาย ซื้อคันใหม่ไหมลงทุนอีกหน่อยนึง เอา2 คันเลยไม่ต้องขายคันนี้ หา2 คันวิ่งส่งงวดคันหนึ่ง มันรู้จะเคลียร์โทรศัพท์ขนาดนั้นเหรอลูกอ่ะ
เอากับหลานชายกินเรียบอ่ะ
พูดอ่ะพูดอ่ะมันเลือกเป็นอีกเลย พูดอ่ะ
แบบก็ถามโฆษณาอีก
มาแน่นอนครับ บีเคยทำอะไรเหนื่อยที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมา
อันนี้แหละ
อันนี้แหละ นาทีเดียวนี่นะ
ใช่
โอ้ย ถ้ามีผัวจนเราจะทำอะไรนี่ถ้าเกิดได้ผัวจนเนี่ย ทำอะไรกิน
อ๋อ ไม่รู้เลย
นู่นให้ บอกว่าเหนื่อยที่สุดครับสู้น้องดาน้องดาเหนื่อยครับ เลี่ยนขึ้นรถควันแล้ววันนี้
ไม่ได้แซะเองที่ไหนถ้ามันเยอะ เขาก็แซะ
แล้วก็ทำหน้าเป็นสวยสวย
เออก็ยื
ทำสงแงะสงเงาะแล้วก็โอ๊ย
นดูนิ่ง
เป็นลม บอกให้ทำหน้าสวยๆเขาก็มาช่วยเราแล้ว
เอาเห็นตัวเล็กอะ
แต่ก่อนเขาจริงตอนสมัยเขาสวยเขาเป็นอย่างนี้เลยรถติดนี่ผู้ชายวิ่งเอาโซ่อะไรมาเกาะให้สมัยนะจริงๆกระบะก็ไม่ต้องเซ็ต
นั่ งบนรถอย่างเดียวเลย มีคนให้ทำเรียบร้อยเนาะเขากลัวเราเหนื่อยไงเขากลัวเห็นกลัวเราดำอะไร
นั่ง
ตอนนี้นะ ใช้ใครใครไม่มีใครมาช่วย
เดี๋ยวนี้เขาบอก ทำซะบ้างจะได้พร้อม จริงๆเราพยายามจำวันนี้เราไว้เด้อ กับอนาคตถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปเราอ้วนเราไม่สวยก็เท่านี้ คนจะปฏิบัติกับเราอีกแบบหนึ่งนะเชื่อ
เหรอ
จริง วันนี้เราสวยเรายิ้มอะไรเราจะสั่งอะไรก็ได้ เคยอยากตัดรองทรงไหม ฮะ
ไม่เอา
แต่ถ้าเราเป็นทอมนี่ขึ้นนะจ๊ะจมูกคมเลยจมูกโด่งเป็นทอมนี่ขึ้นเลย
หน้าเหมือนผู้ชายเนาะ
นั่นไง ถ้าเป็นทอมนี่เว้ย เราต้องเปย์ไหมเนี่ยถ้าเราเป็นทอมนี่
เป็นทอมไม่เป็นเธอ
เออ
ไม่หรอก
ไม่เราต้องเปย์ถ้าเราเป็นทอม หรือทอมต้องเปย์เรา
ไม่เอาหนูไม่ชอบ
ทำไม ไม่ชอบอะไรที่มันเรียบง่าย
ไม่ชอบ
ทอมสวยขนาดนี้เขาก็เอาเลย เขาจีบเลย ทางครับ น้องเขาขับเหมือนทางเรียบนะครับแต่ต้องมาดูข้างบนนี่ครับ ท้องไส้นี่ไม่เหลือแล้วอาหารย่อยหมด
ใช่
อู้
รถพี่มันได้ออกกำลังกาย
เพราะแต่ไม่พร้อมเลยเนาะ
พอแต่ไม่พอ
อ้าวลบที่
เราดูดิ
ลบให้คนสวยบ้างดิ อากาตัวอยู่คันนี้มั้ง
เนาะ
ใช่ไหม
ที่ VIP เลยนะ 400 อ่ะเท่าไหร่
99 เอง
ยังมีโฆษณา
ไม่มี ถ้าสมัคร
เองดูได้ทุกเรื่องไหมล่ะทุกตอนไหม ทำไมพี่เขียน พี่จะเขียน
ถ้าสมัครกับ Netflix โดยตรงอ่ะมันจะแพง
เออนี่ไหน
แต่ถ้าเราสมัครกับพวกเว็บข้างนอกเนี่ยมันจะถูกกว่าเยอะ
เองก็มี Netflix นะ
เจ้าแม่ stream นะครับเจ้าแม่ stream เกม
ยังไม่ได้ stream เลย
เออไม่มีใครมาจีบเวลา stream เกมเล่นเกมเขาเห็นหน้าเราไหม
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
โอ้ยเมื่อไหร่จะเริ่ม
ซื้อแต่เก้าอี้มายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรคือเก้าอี้
เก้าอี้นั่งเลย คือบอกห้าเก้าอี้ใหญ่
เก้าอี้ cast เกม
อ้าว
ไอ้เก้าอี้นั้นก็ต้อง 5,000 นะ
ซื้ออย่างซื้อแล้ว 5,000แต่ขากล้องอันละ199นี่ไม่กล้าซื้อ โอ้ยหนอ เอาคันนี้มาจากไหนไม่เคยเห็น
บ้านโบสถ์
มันปวดมีทีมรถดำอยู่ หรือมีแต่รถดำไม่ใช่เหรอ
เขามา วิ่งด้วยหรือเปล่า
อู้น้ำออกว่ะ
แอร์ไม่เย็นเลย
แอร์ไม่เย็นเลยมันร้อน ลงไปเมื่อกี้มันก็ร้อน กล้าไลฟ์สดไหม
ถ้าอยู่คนเดียวไม่กล้านะ
เอ้า ทำไงล่ะ
มีคนอยู่แบบ
ถ้ามีเพื่อนถึงกล้าถึงมึนออกถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย
มีเพื่อนแต่
มั่นใจนะมะ
มันไม่มั่นใจเนอะ
เอาเราสวยแล้วก็ต้องมั่นใจ ห่วยสู้
สวยกว่านี้ก่อน
จะไปทำอะไรอ่ะชีวิต FC น้องเข้ามาไม่มั่นสวย <laughs> ตามันคนไม่ได้นอนเลยนะ
นอน
นอนหลับไหม
นอนไม่ค่อยหลับหรอก
stream เกมเหรอมันคือเล่นเกมไหม
เล่นเกมอยู่ เล่นบ้างแต่ยังไม่ได้ stream
น้องดาวจะสวยมุมข้างครับ มุมหน้าเนี่ยก็จะเป็นมุมเศร้าครับ ถ้าเห็นตาเต็มๆสองข้าง สายตาเศร้า ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ พอแล้วครับ สงสารน้อง
ถ่ายแล้วเก่งๆไง
ยิงยิงยิง ไงทำหน้าตอแหลดิทำหน้าตอแหลแอปแบบ ลองแอปแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย แบบทำตาปิ๊บปิ๊บ
ไม่เป็นอะ
เก๊กหน้าสวยนะเวลาถ่ายโพสต์ลง โอ้ย ถ้าสับเปลือมันพูดมันก็บอก เสียดายหน้าตาเด้มันบอก น่าจะเป็นผู้หญิง อ่ะเจอกันครับ สวัสดีครับ